กรมปศุสัตว์ออกมาเตือนภัยเฝ้าระวังแอนแทรกซ์หลังพบผู้ป่วยรายแรกที่จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ก็มีการแนะนำแนวทางป้องกันในสัตว์ด้วยนะคะ
ครับ
นายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านบอกว่าตอนนี้พบผู้ป่วยยืนยันว่าเป็นโรคแอนแทรกซ์หนึ่งรายในจังหวัดมุกดาหาร คือผู้ป่วยเนี่ยมีอาการแผลที่มือขวาต่อมน้ำเหลืองโต แล้วก็มีประวัติการบริโภคเนื้อโคดิบ ผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการยืนยันแล้วนะคะว่าพบเชื้อแบคทีเรียแอนแทรกนี่แหละค่ะที่เป็นสาเหตุของโรคแอนแทรกซ์นี่นะคะ
ครับ
Bacillus anthracis นะคะซึ่งเป็นสาเหตุของโรคแอนแทรกซ์คือโรคแอนแทรกซ์นี้นะคะเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคน
ครับ อืม
ซึ่งมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่สามารถปนเปื้อนกับดินและพืชสัตว์ส่วนใหญ่ติดเชื้อจากการหายใจหรือว่ากินอาหารแล้วก็น้ำที่มีเชื้อเนี่ยปนเปื้อนเข้าไป
ครับ ครับ
ทีนี้พอเชื้อเข้าสู่ร่างกายสัตว์มันก็จะเพิ่มจำนวนแล้วก็สร้างสารพิษทำให้สัตว์เนี่ยป่วยแล้วก็ตายอย่างรวดเร็วนะคะเชื้อจะสามารถแพร่กระจายผ่านอุจจาระปัสสาวะน้ำนมพอซากสัตว์สัมผัสอากาศเชื้อก็จะสร้างสปอร์ที่ทนทานในสิ่งแวดล้อมได้นานนะคะโคกระบือแพะแกะที่ป่วยก็จะแสดงอาการเฉียบพลันแล้วก็ตายโดยไม่ทันตั้งตัวมันตายเร็วมาก
ครับ อืม ครับ
นะคะมีเลือดเนี่ยนะคะสีเลือดสีดำคล้ำไหลออกมาจากทวารต่างๆแล้วก็ซากเนี่ยจะไม่แข็งตัวสำหรับในคนค่ะการสัมผัสหรือบริโภคเนื้อสัตว์ป่วยแบบดิบหรือไม่สุกหรือสุกๆดิบๆที่กินกันเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจทำให้เกิดแผลตามผิวหนัง
อืม
ทางเดินอาหารหรือปอดและอาจถึงแก่ชีวิตได้ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
ครับ
ทีนี้ทางคุณหมอบุญยกฤษนะคะท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านก็บอกว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะกรมปศุสัตว์ยังไม่พบสัตว์ป่วยตายผิดปกติในพื้นที่แต่ว่าได้ดำเนินการเฝ้าระวังและเก็บตัวอย่างสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเนื้อแห้งหนังแห้งเลือดบนเขียงคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับ
ครับ
นะคะสัตว์ตัวนี้เนี่ยนะคะ
อืม
รวมไปถึงนะคะอุจจาระของโคด้วยเพื่อส่งตรวจหาเชื้ออย่างเข้มงวดที่ศูนย์วิจัยและพัฒนา พัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น
ครับ
นะคะซึ่งท่านก็ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรค่ะถ้าพบสัตว์เลี้ยงป่วยหรือว่าตายผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุห้ามเปิดผ่าซากเคลื่อนย้ายหรือชำแหละสัตว์โดยเด็ดขาดค่ะให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อาสาปศุสัตว์กำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบตในพื้นที่หรือติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ หรือสายด่วน ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด แปด แปด
ครับ
ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 เพื่อให้การช่วยเหลือให้ทันได้ทันทีนั่นเองค่ะ
ครับ